ท่านผู้ชมครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน ซึ่งเป็นที่ประทับแรง
ไปทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร
ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ เฟซบุ๊ก ของคุณวัฒนานานุ่วมผู้สื่อข่าวสายทหาร ได้โพสต์ข้อความว่าพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ท่าน ทหารเรือปลาบปลื้มในหลวงทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศทหารเรือรักษาพระองค์จอมพลเรือ ทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าชาวที่สาม นี่ครับ โดย เฟซบุ๊ก ของคุณวัฒนาในระบุนะครับว่า
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าณมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์กรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรโดยทรงฉลองพระองค์ด้วยเครื่องแบบเต็มยศรักษาพระองค์เสื้อเต็มยศรักษาพระองค์เป็นเสื้อขั้นนอกคอปิดสีน้ำเงินดำกางเกงขายาวสีน้ำเงินดำแถบไหมทองเข็มขัดแถบไหมทองและคันชีพแถบไหมทองรองเท้าหุ้มข้อหนังสีดำคาตะบีถุงมือสีขาวอินทนูพิเศษหมวกหม้อตาลถวายพระเกียรติแด่คิงชาลส์ที่สามที่ทรงเคยเป็นทหารเรือและถือเป็นครั้งแรกที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบทหารเรือเต็มยศตั้งแต่ทรงขึ้นครองราชย์นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อเหล่าทหารเรือ
ท่านผู้ชมครับ งานพระราชพิธีนั้นยิ่งใหญ่ และเป็นที่จับตาดูติดตามดูของคนทั้งโลก ในจำนวนนี้มีรายงานว่าสื่อดังด้านแฟชั่นต่างประเทศก็พากันติดตามฉลองพระองค์ของบรรดาเชื้อพระองค์และพระราชาคันตุกะจากต่างแดนที่เสด็จเข้ามาร่วมพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาวที่สามแห่งสหราชอาณาจักร อาทิเช่นเว็บไซต์ของนิตยสารบาซา ได้คัดเลือกแฟชั่นของพระองค์และเครื่องประดับที่สวยงามและโดดเด่นที่สุดในงานหกอันดับ อันดับหนึ่งเนี่ยเป็นสมเด็จพระราชาธิบดีเฟลิเป้และพระราชินีเลติเซียแห่งสเปน ซึ่งพระองค์ท่านทรงฉลองพระองค์สีชมพูบับเบิลกัมสวยหวานทั้งชุด พร้อมด้วยกระเป๋าคลัชโดยดีไซเนอร์ชื่อดังคาโรลีนาเอเรรา แต่อันดับต่อมาอันดับสองเนี่ยเป็นฉลองพระองค์ของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีแห่งราชอาณาจักรไทย ในฉลองพระองค์ชุดไทยบรมพิมานสีน้ำเงินพระภูษาเป็น ผ้ายกลำพูนสังเวียนประเภทผ้ายกใหญ่ลายดอกพิกุลหลวง
ทรงสายสะพายเรื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีเกียรติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ทรงพระสังวาลนพรัตน์ดารานพรัตน์ทรงเข็มกลัดดวงตรามหาจักรีประดับเพชรทรงพระปั้นเหน่งนพรัตน์ทรงฉลองทองพระกรเพชรของสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงสร้อยพระสอและพระกุณฑลไพลินประดับเพชรของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สร้อยพระสอไพลินประดับเพชรองค์นี้ประดับเพชรไพลินสีน้ำเงินมีขนาด หนึ่งร้อยเก้าจุดห้าเจ็ด กะรัตจี้ไพลินสีน้ำเงินองค์นี้เป็นฝีมือการออกแบบและประดิษฐ์จากบริษัทอัญมณีจากประเทศฝรั่งเศสเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหก
สิบนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีเรื่องเล่าสาธิตเดี๋ยวเรากลับมาติดตามข่าวสารกันต่อครู่เดียวครับ
สวัสดีค่ะช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักกับดิฉันปาจารีสนสินพงศ์ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิลล่าแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรและเสด็จพระราชดำเนินกลับประเทศไทยแล้วโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานค่ะ
วันที่ หก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาแปดนาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักร ซึ่งช้ากว่าเวลาประเทศไทย หก ชั่วโมง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประทับรถยนต์พระที่นั่งจากโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอน เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารเซิร์ชเฮาส์เวสต์มินสเตอร์ ทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าแห่งสหราชอาณาจักรบริเตนใหญ่และไอร์แลนด์เหนือ ซึ่งจัดขึ้นภายในมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์ โดยสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามเสด็จขึ้นครองราชย์ต่อจากสมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองแห่งสหราชอาณาจักรพระราชมารดา หลังจากเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และมีพิธีประกาศการเสด็จขึ้นครองราชย์ต่อสภาการเสด็จขึ้นครองราชย์ณพระราชวังเซนต์เจมส์กรุงลอนดอนเมื่อวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์สถานที่ประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกโดยทรงพระดำเนินไปยังบริเวณมุกด้านทิศใต้ฝั่งขวาของมหาวิหารซึ่งฝ่ายสหราชอาณาจักรจัดเป็นที่ประทับสำหรับพระประมุขและพระราชวงศ์ต่างประเทศ เมื่อสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าประทับรถม้าพระที่นั่ง The Diamond Jubilee State Coach เสด็จพระราชดำเนินในริ้วขบวน The King Procession จากพระราชวังบักกิงแฮมมายังมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์และทรงพระดำเนินเข้าไปยังจุดประกอบพระราชพิธีแล้วอาร์บิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีในฐานะผู้นำศาสนจักรแห่งอังกฤษเริ่มประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามแบบโบราณราชประเพณีที่มีมายาวนานโดยอาร์บิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีประกาศรับรองการขึ้นครองราชย์ของพระมหากษัตริย์พระองค์ใหม่ จากนั้นผู้เข้าร่วมพระราชพิธีเปล่งเสียงพร้อมกันว่า God Save King Charles จบแล้วสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามทรงวางพระหัตถ์บนคัมภีร์ไบเบิลและทรงกล่าวคำปฏิญาณว่าจะทรงเป็นผู้ปกครองที่ปฏิบัติตามกฎหมายและจารีตประเพณีมีความเป็นธรรมมีเมตตาและจะรักษาไว้ซึ่งศาสนจักรแห่งอังกฤษ จากนั้นเจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังวางฉากกั้นเพื่อให้อาร์บิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีเจิมน้ำมันศักดิ์สิทธิ์ที่พระเศียรหรือศีรษะพระอุระหรือหน้าอกและพระหัตถ์หรือมือโดยเป็นรูปกางเขนจากนั้นผู้แทนขุนนางและศาสนจักรอังกฤษทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องราชกกุธภัณฑ์ประกอบด้วยลูกโลกทองคำประดับกางเขนพระธรรมรงค์พระคทาเดือยทองคำสำหรับประดับฉลองพระบาทกำไลข้อพระกร จากนั้นอาร์บิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีสวมมหามงกุฎเซนต์เอ็ดเวิร์ด Crown แด่สมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามโดยผู้เข้าร่วมพระราชพิธีเปล่งเสียงพร้อมกันว่า God Save the King จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปประทับพระราชบัลลังก์ทรงรับการถวายความจงรักภักดีจากอาร์บิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีและเจ้าชายแห่งเวลส์ต่อจากนั้นอาร์บิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีเจิมน้ำมันศักดิ์สิทธิ์สวมพระธรรมรงค์และสวมมงกุฎ Queen Mary Crown แด่สมเด็จพระราชินีคามิล่าพร้อมทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายคทา เมื่อเสร็จสิ้นพระราชพิธีแล้วสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามทรงเปลี่ยนไปสวมมหามงกุฎ Imperial State Crown แทนมหามงกุฎ Saint Edward Crown จากนั้นสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าประทับรถม้าพระที่นั่ง The Gold State Coach เสด็จพระราชดำเนินจากมหาวิหารเวสต์มินสเตอร์พร้อมด้วยเจ้าชายแห่งเวลส์เจ้าหญิงแห่งเวลส์รวมทั้งพระโอรสและพระธิดากลับยังพระราชวังบักกิงแฮมในริ้วขบวน The Coronation Procession ในการเสด็จออกสีหบัญชรพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินถึงยังโรงแรม The Landmark London โรงแรมที่ประทับในการนี้พระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้เจ้าหน้าที่ถวายความปลอดภัยสหราชอาณาจักรประจำพระองค์เจ้าหน้าที่ตำรวจมอเตอร์ไซค์นำขบวนเสด็จพระราชดำเนินเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรระหว่างวันที่ สี่ถึงเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ หก เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาทีเสด็จลงณชั้นหนึ่งโรงแรมเดอะแลนด์มาร์คลอนดอนพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้ประชาชนชาวไทยรวมทั้งนักเรียนนักศึกษาไทยที่อาศัยและมาศึกษาต่อณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทพร้อมมีพระราชปฏิสันถารด้วยสำหรับการเสด็จพระราชดำเนินเยือนสหราชอาณาจักรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีในครั้งนี้นับเป็นการสานสัมพันธ์อันดีระหว่างพระราชวงศ์และทั้งสองประเทศที่มีมายาวนานกว่า สี่ร้อย ปีโดยปี สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการในสนธิสัญญาเบลริงที่กรุงเทพมหานครซึ่งทั้งสองประเทศมีความสัมพันธ์อย่างใกล้ชิดในทุกมิติมีการแลกเปลี่ยนการเยือนในทุกระดับอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอโดยเฉพาะอย่างยิ่งในระดับพระราชวงศ์มีสายสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดแนบแน่นเป็นพิเศษโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเคยเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงร่วมงานเฉลิมฉลองในโอกาสพระราชพิธีพระธราภิเษกที่สมเด็จพระราชินีนาถเอลิซาเบธที่สองทรงครองราชย์ครบ หกสิบ ปีเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าส่วนสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามเมื่อครั้งทรงดำรงพระราชอิสริยยศเจ้าชายแห่งเวลส์เสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศไทยในฐานะพระราชอาคันตุกะทรงร่วมพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หกสิบ พรรษาพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สำหรับพระราชพิธีบรมราชาภิเษกสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามซึ่งทูลเชิญพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนับเป็นครั้งแรกของพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสหราชอาณาจักรที่เชิญพระประมุขที่ยังอยู่ในระหว่างทรงครองราชย์เข้าร่วมพระราชพิธีก่อนประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานลอนดอนสแตนสเตดมีนายณัฐพงศ์สิทธิชัยอัครราชทูตสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารเรือและรักษาราชการผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสถานเอกอัครราชทูตผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารอากาศและทำหน้าที่รองผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารสถานเอกอัครราชทูตพร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตและคู่สมรสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จ เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหกนาทีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานลอนดอนสแตนสเตดโดยมีนายธานีทองภักดีเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนพร้อมข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงลอนดอนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทส่งเสด็จก่อนประทับเครื่องบินพระที่นั่งของบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนเที่ยวบินที่ ที จี แปดแปดแปดเจ็ด เสด็จพระราชดำเนินกลับยังประเทศไทยอันเป็นการเสร็จสิ้นพระราชกรณียกิจในการเสด็จพระราชดำเนินมาทรงร่วมงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่สามและสมเด็จพระราชินีคามิล่าณกรุงลอนดอนสหราชอาณาจักรโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน